ความลับแม่สีดาเพิ่งรู้ความจริง อ๊อฟอภิชาติทิ้งสมบัติไว้ให้ หากย้อนกลับไปอดีตนักแสดงรุ่นใหญ่สีดาพัวพิมลแม่ของพระเอกผู้จากไป อ๊อฟอภิชาติพัวพิมลเปิดใจผ่านรายการหลังมีข่าวตกอับ โต้ใช้สมบัติอ๊อฟอภิชาติจนหมดตัว ซึ่งเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าตอนเป็นดารามีเงินไม่ได้เก็บ เพราะว่าคนเก็บตังค์ไม่เป็น ได้มาก็ใช้ง่าย ดาราบางคนเก็บเงินซื้อบ้านซื้อช่อง เมื่อก่อนก็มีบ้านค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวกับหัวใจ หัวใจก็แทบไม่มีแล้ว บ้านโดนยึดไปหมด โดยสีดาไปจำหน่ายฝากในช่วงเกิดวิกฤตชีวิต เราก็เอาไปจำหน่ายฝากกะว่าแป๊บเดียว สอง เดือน ไม่ได้จ่ายดอก เขาก็หาเรื่องยึด โดยบ้านนั้นราคาขายฝาก สาม ล้าน เขาก็ยึดไปเลย เราก็เอาคืนมาไม่ได้ ส่วนถามว่ามีลูกชายเป็นพระเอก ตอนออฟอยู่ออฟมีเงินเยอะ ตอนจากไปไม่ทิ้งสมบัติไว้ให้บ้างเลยเหรอ ทางด้านสีดาตอบว่าออฟไม่ได้หนีไปจากสีดาเท่าไหร่ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ออฟเป็นคนที่ไม่มีเงินทองเก็บ ได้มาก็ใช้ไป เขาจะแอบเก็บตรงไหนหรือเปล่าสีดาไม่ทราบ แต่ที่สำคัญที่สุดข่าวบอกว่าสีดาติดเล่นการพนันใช้เงินลูกจนหมด มันขำจนขำไม่ออก เพราะสีดาไม่เคยเอาเงินลูก ไม่เคยขอเงินออฟเลย ตอนที่จากไปไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ ไม่มีเลย ค่าตัวงวดสุดท้ายที่เขาไปเล่นก็แค่แสนกว่าบาทเคยเห็นบัญชีออฟหรือไม่ ก็ตอบว่าไม่เคยเห็นค่ะ ออฟจากไปที่บ้านบัตรทุกอย่างควรอยู่ที่บ้านก็ไม่มีเลย สมุดฝากธนาคารก็ไม่เคยเห็น ด้วยความสัตย์จริง ตอนนั้นอยู่บ้านด้วยกัน แต่ไม่เคยรู้เรื่องบัญชี สีดาไม่เคยก้าวก่ายเรื่องเงินทองของเขา เคยโทรไปที่ธนาคารโทรไปครั้งเดียว เขาบอกว่าน้องปิดบัญชีไปแล้ว ก็เลยหยุด สมุดมันต้องมีการอัปเดต ทางทางที่ออฟจากไปที่บ้านสมุดก็ไม่อยู่ บัตรก็ไม่มี ไม่รู้หายไปไหน เราไม่ได้ไปเช็คทุกธนาคาร และไม่ทราบว่าออฟใช้แบงก์อะไร เมื่อถามว่าออฟนั้นมีบ้านไหม สีดาตอบว่าเมื่อเขาจากไปทางเพื่อนๆมูลนิธิ บอกว่าแม่รู้ไหมออฟซื้อบ้านเอาไว้หลังหนึ่งกลางกรุง แต่แม่ไม่รู้จริงๆนะ ว่าลูกเคยซื้อบ้านเอาไว้ ไม่รู้เอาไว้ตรงไหน